และนี่คือ full team การ์ดบัลลงดอร์ครับแค่นี้แหละไม่ต้องเปิดอะไรให้มันอลังการหรอกก็ก่อนจะไปรับชมคลิปใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์และถ้าใครยังไม่กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้ากดกันแล้วเราไปรับชมคลิปกันได้เลยคลิปนี้เรามาอยู่กับ full team นักเตะการ์ดบัลลงดอร์นะท่านผู้ชมก็เอาจริงๆอยู่ๆผมก็เกิดไอเดียอยากจะทำก็เลยไปซื้อมาทำมันซะเลยไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากนะเออเห็นว่าการ์ดมันสวยดีก็เลยซื้อบางตัวมาแล้วกันนะท่านผู้ชมบางตัวผมก็มีแล้วแหละมาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนเลยก็ผมเลือกใช้เป็นเลฟยาชินนะเป็นนักเตะที่ผมสุ่มได้มานะแต่ว่ายังไม่ได้ train อัพเม็ดเลยนะแต่อัพเวลไปแล้วแหละยี่สิบสี่เองในตำแหน่งแผงหลังเนี่ยก็จะใช้โรเบโตคาร์ลอสเฟอร์นันโดเฮียโรโลลงบองและก็ฟิลิปลามนั่นเองในส่วนของสามประสานแดนกลางผมก็เลือกใช้เป็นซิเดดินซีดานริคาโดกาก้าแล้วก็อันเดเพโลนะก็สำหรับกาก้ากับเบโลผมก็ยังไม่ได้อัพมิดนะแต่ก็ train ไปเลเวลสามสิบแล้วก็เลเวลยี่สิบเก้าและเกือบตันแหละสามประสานแดนหน้าผมเลือกใช้เป็นพาเวลเนตเวดโรนัลโดอาร์ไนแล้วก็หลุยฟิโก้นะเรียกว่าสามศูนย์หน้านี่จัดเต็มนะแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นสุดหรอกแต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วต้องบอกว่าก็จะมีการ์ดบัลลงดอร์ใหม่ๆและก็เก่าๆผสมผสานกันไปนะเพราะว่าผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะว่านักเตะการ์ดบัลลงดอร์เก่าๆอย่างเนตเวดเองซีดานเองโรเบโตคาร์ลอสโรลงบองหรือว่าฟิลิปลาเนี่ยที่เป็นการ์ดเก่าๆผมก็อยากรู้ว่ามันยังน่าใช้อยู่หรือเปล่านะแต่ก็ผมคิดว่าน่าจะยังน่าใช้อยู่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเก่งแค่ไหนนะเพราะผมก็ไม่ได้ train เยอะด้วยแต่ว่าก็เดี๋ยวเราจะลองไปกด rank เจอคู่แข่งกันดีกว่านะมาดูว่า full team นักเตะบัลลงดอร์ของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะคู่แข่งกันได้หรือเปล่านะโอเคเพื่อไม่เป็นการชักช้าก็เราไปรับชมแมตช์กันเลยดีกว่ามาดูแมตช์แรกกันดีกว่านะท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงบ้างเราจะแพ้เราจะชนะมาดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะลอง test นักเตะที่เราซื้อมาด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> ตรงนี้จะให้กับพาเวลเนตเวด ไหลมาอานาย ทำไงอานายเลี้ยงไปก่อน ขึงโอ้โหโดนจิ้มออกไปเพโลไหลมาให้กาก้าและกาก้าปั่นอือหือนิดเดียวเองจังหวะนี้เขาจะสวนยังไงยังไงชาตันไหลมาที่ใครใครไม่รู้เบสคาร์ลอส โอ้แล้วไหลมาลูกนี้ยิงอือหือเรียบร้อยเลยยอดมาสวยจัดลูกนี้แล้วก็อานายบอลเล่เข้าไปเลยไม่เป็นไรท่านผู้ชมเรายังมีเวลาเหลือเยอะในการตีเสมอนะไหลมาที่หลุยส์ฟิโก้ หมุนไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงตรงนี้ติดเซฟแล้วก็ได้ซ้ำไหมไม่ได้ซ้ำโอ้โหกาก้านิดเดียว เอาซีดานได้อยู่ยังบอลมา ไปที่กาก้า ฟิโก้แล้วปั่นด้วยซ้ายลูกนี้อือหือติดเซฟได้ไหมทัน เล่นชิงไปก่อนหนึ่งทีเน็ตเวทแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยนี่เลยพาเวลเน็ตเวทโอ้โห ตีเสมอจนได้นะท่านผู้ชมถือว่าใช้เวลาไม่นานนะ โอเคโรลบองตัดบอล ถือว่ายังได้อยู่นะท่านผู้ชมเอาลูกนี้ผมเห็นเอาติดติดเน็ตเวท โอเคได้อยู่แล้วแตะบอลยาวลูกนี้ ชิงไปชิงไปแล้วเปิดยาวลูกอื้อหือติดบล็อกโอเคจบครึ่งแรกท่านผู้ชมเดี๋ยวไปต่อที่ครึ่งหลังดีกว่า หลอกไปหนึ่งที แล้วเปิดลูกนี้ติดอีกแล้วอื้อหือ โอเคจังหวะนี้เขาทำเกมขึ้นมาแล้ว เบลลิงแฮมไหลมาที่อาร์ไนโอ้โหหาช่องได้ดีเกินอื้อหือเรียบร้อยเลยเอาแหละท่านผู้ชมเขาสวนมาอีกแล้ว ยังไง อาร์ไนไหลมาคาร์ลอสจิ้มแต่ว่าเขายังได้บอลอยู่ โอ้โหเซฟอะไรเขาจะเปิดมุม เปิดลูกนี้มาให้กุลิตแล้วเราเคลียร์ไปก่อนแล้วใครได้ฮาซาแล้วปั่นลูกนี้ติดเน็ตเวท ยังโอเคเอาแล้วเขาได้บอลอยู่จิ้มไปหนึ่งทีสวยเน็ตเวท เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้ จังหวะนี้จะสวนแล้วไหลมาที่อาร์ไนอาร์ไนวิ่งเดี่ยว เดี่ยวลูกนี้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยตีเสมอได้ท้ายเกมท่านผู้ชมเอาละทดเวลาหนึ่งนาทีอาร์ไนทำไงยึกยักและหมดเวลาจบไปแล้วนะแมตช์แรกท่านผู้ชมก็เสมอกันไปสองประตูต่อสอง มาต่อกันที่แมตช์ที่สองกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูทีมตรงข้ามดีกว่าอืมโอ้บอลลงดอเหมือนกันนะเกือบ full team แล้วครึ่งทีมแล้วปิโลทำไง ซีดาน เน็ตเวท หลอกได้สวย ยังไง ยังไง หลอกไปทีเอ้าได้ได้ลูกทุ่มนะแล้วเราทุ่มไวเลยเน็ตเวท อือหือโดนจิ้มคาร์ลอสจ่ายมาก่อน กาก้า เฟโล ฟิโก้แล้วก็ยิงลูกนี้ด้วยซ้ายอือหือเรียบร้อยเลยหนึ่งศูนย์นะขึ้นนำโดยฟิโก้อ๋อแล้วเขาทำเกมขึ้นมายังไงกุลิต กุลิตยอดลูกนี้ ถึงไหมถึงใครซาร่าซาร่าโยนอีกทีแล้วฮีโร่ ซีดานอานายวิ่งแล้วก็ยอดลูกนี้ให้อานาย ทำไงพักอกแต่ว่าโอ้โหโดนประกบสามอ้าวลูกฟรีคิกอ้าวอ้าว เอาเขาได้ฟาวล์เหรอเฉยเลยเอาซาร่ามาแล้วซาร่าลูกนี้เราจะโดนไหมยอดมาโดนลูกบอลเคลียร์ออกไปสวยโอเคเต็มมุมเมื่อกี้โดนลูกบอลเราเคลียร์ได้สวยนะ แล้วโยนมาให้กุลิตแล้วเคลียร์ออกไปเฮโร่อ้าหมดเรียบร้อยหมดครึ่งแรกลุยกันต่อครึ่งหลังท่านผู้ชมมาดูกันว่าเราจะชนะได้เปล่า อือหือเอาเมื่อกี้อะไรว่าเกือบทำเข้าประตูตัวเองแล้วไหมล่ะจ่ายมาซีดาน กาก้า จ่ายมาติดแต่ยังได้อยู่ กาก้าไหลให้อานายเลนเชงอือหือติด กุลิตมาทำไงจ่ายเพื่อนไปก่อนควาราเกเลีย ใส่ก้อยลูกนี้อือหือยาจินเซฟเคลียร์ออกมาสวยฟิลิปลามแล้วจ่ายมา ฟิโก้ไหลมาที่อานายอานาย ดวลกับฟันได เตะบอลยาวไปก่อน แล้วก็ไหลอือหือติดบล็อกฟานไดได้ลูกเตะมุมเปิดไปอานายได้โขกไหมไม่ได้โขกไปโลอ่ะเรียบร้อยเลยจบไปนะแมตช์ที่สองแมตช์นี้ไม่ค่อยมีเลยนะผู้ชมเหมือนเหมือนคู่แข่งเขาจะเน้นต่อบอลไปมานะแล้วเราก็วิ่งไล่แย่งไม่ค่อยได้ด้วย มาต่ออีกแมตช์หนึ่งท่านผู้ชมแมตช์ที่สามนะแมตช์สุดท้ายดีกว่ามาดูว่าคู่แข่งเราจะเก่งแค่ไหนนะไหนดูทีมหน่อยสิอือแมตช์ที่สามเอาเรื่องโหดร้อยสิบแปดเลยนะโอเวอร์แมตช์นี้น่าจะมันท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูว่าคู่แข่งจะกดดันเราได้มากแค่ไหน ไหลมาที่อานายแล้วก็ power shot ลูกนี้อือติดเซฟถ้าเข้านี่สวยเลยเนี่ยโอเคเปิดมุมเปิดให้อานายแล้วกันฟิโก้เปิดโอ้โหไม่ถึงนะเนี่ย ไม่ถึงไม่ถึงตอนจังหวะนี้เขาสวนแน่นอน เฮโร่ เวลาจ่ายมาให้กับใครลาอู จ่ายมาโอเคสวย กาก้า หลอกมา อานาย ไม่ได้ หลอกอือหือเล่นเวทได้อยู่ ยังไงเอี้ยงมาอ้าวสวยกาก้า แล้วปั่นตรงนี้เลยติดเซฟโอเค ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งเปิดได้ใครดีอะไรทีนี้อ่ะจิ้มไปมั่วๆแล้วกัน แล้วก็โลโลบองได้โขกแต่ว่าอืมเอาเอาฮีโร่เบสมาแล้วเบสลาอูฮาซา อุ้ยลูกนี้จะโดนไหมเนี่ย ฟิลิลาม จิ้มอืมสวยนึกว่าจะโดนแล้วนะท่านผู้ชมฟิลิลามยังบล็อกได้อยู่แต่จังหวะนี้เขาจะเปิดมุมมาเปิดลูกนี้ไม่มีใครแล้วก็เคลียร์ไปก่อนคาร์ลอสอืแข็งเก่ง ตายมาฟิลิลามให้คาร์ลอสซีดาน โอ้ไปต่อไม่ได้นะท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยหยอดมาลูกนี้ก็โดนสี่โอ้โหเรียบร้อยเลย จิ้มสวย เอ็ดเวด กระชากเฮ้ยทดสองนาทีทันปะ ทันไหมกระชากลูกนี้ หลอกไปก่อน ลินเชงแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยพาเวลเนตเวดโซโล่เดี่ยวเลยนี่สีไวโอลินโชว์ไปอ่าแล้วจบเรียบร้อยครึ่งแรกโอ้โหคู่แข่งไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมโอเคฟิโก้ตัดบอลมา เย่งมาได้แล้วก็ ทำเกมกันต่อดีกว่าเอ็ดเวด อานายตอกส้นไป รอด อือหือเข้าสองสามตัวมันจะรอดไหมน่ะอ่ะโยนครับมาแล้ว มองหาเพื่อนไหลให้เวล่าเวล่าโยนครับฮาซาลาอูนแน่นอนลาอูนวิ่งแล้วนั่นไงทะลุช่องแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเลยทะลุช่องอย่างสวยเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าเราจะไม่ยอมเราจะตีเสมอไม่เสมอสิเอาชนะให้ได้นะ ฟิโก้ตอกส้น สวยแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหติดเซฟ เอาอานายไหลให้เพื่อนก่อน ไหลลูกนี้ซีดานปั่นโอ้โห ง่ายๆเลยลูกนี้เอาแล้วเขาโยนบอลมาจอร์จเบสจอร์จเบสโซเดียวเปล่า ไหลให้ลาอูนลาอูนแล้วจะเขาช็อตจิ้มไปก่อนอ่านาย นี่เล่นทางนี้ดีกว่า หลอกไปหนึ่งทีพาเวลเนเวตผิวเกินผิวเกินแล้วปั่นด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยตีเสมอได้ยิงคนเดียวได้สองลูกผิวเกินร่างนี้นะ อ้าวอ้าวใจติด ไหลมายังยังขึงไว้อยู่ไหลเฟโล อานาย ยังยิงโอ้โหเอาเอา เอาได้เฉย นึกว่าจะไม่ได้แล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยนำได้โอ้โหเขาไม่น่าจะทำเกมมาได้แล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามันน่าจะหมดเวลาแล้วนะเก้าสิบนาทีแล้วได้ดู หมุนตัวยิงแล้วได้เฉย นึกว่าจะติดเซฟนะโอ้โหอ่ะแล้วเขี่ยลูกนี้หมดแน่นอนนั่นไงหมดเรียบร้อยเลยนึกว่าจะเสมอแล้วกลับมาชนะได้ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยทีมนี้ฟุกดีกว่าเรียกว่าฟุกเออฟุกเข้าเฉยโอเคครับก็เป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับอ่า full team นักเตะการ์ดบัลลงดอร์นะก็ไม่ได้ใช้นักเตะปัจจุบันนะส่วนมากเป็นนักเตะตำนานหมดเลยจริงๆมันก็ยังน่าใช้อยู่นะท่านผู้ชมถ้าสมมุติเรา train ดีๆถ้า train ตันนะเออเพราะผมรู้สึกว่ามันก็เล่นง่ายอยู่นะนักเตะพวกเนี้ยแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้เลยแต่สำหรับผมในพาเวเนเวตร่างนี้ร่างนี้ก็โหดแล้วนะเออแต่ถ้าใช้ร่างที่เก่งกว่านี้ก็น่าจะโอเคนะแต่ที่ผมใช้ร่างนี้เพราะว่ามันมีปอดเหล็กเนี่ยเออมันมันอยู่ได้ทั้งเกมอ่ะก็เลยเลือกใช้ร่างนี้นะโอเคครับก็จบไปแล้วนะมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะสำหรับตอนนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันตอนต่อไป